ทำไมคูณสี่เป็นยี่สิบสี่
ได้
เอ้ามันไม่ได้ได้ไงวะ
ฮัลโหลแม่ เนี่ยติวหนังสือกับอ๋องอยู่
แม่นานี่โทรตามบ่อยจังเนาะ
เออแต่แม่อ๋องนี่ก็ดีเนาะดึกขนาดนี้แล้วยังไม่โทรตามสักแอะ
ฮัลโหล
อ้าวแม่ยังไม่นอนอีกเหรอ
อืม ดูซีรีส์อยู่
แม่ไหนบอกไม่ชอบดูไง
ก็เห็นบอกว่าจะติวดึกนี่
อ้าวก็เห็นแม่ไม่โทรตามก็คิดว่าแม่ลืม
ขี้น้อยใจเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะ เวลาสอบเอาให้มันได้อย่างนี้ละกัน เออ แล้วติวหนักๆเนี่ยอย่าลืมบำรุงด้วยนะแม่เตรียมไว้ให้แล้ว
ฮะ
นี่อย่าบอกนะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้เปิดกระเป๋าเลยอะ รีบกลับมาก็แล้วกัน
เป็นแม่หวานน้อยแต่รักมากเหมือนโอวัลตินสูตรน้ำตาลน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีวิตามิน บี สิบสอง สูง